สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินโมจิหยดน้ำกันที่เห็นคนๆอยู่คือน้ำอ้อย เราจะมาใส่มาคว่ำหนึ่งสองสาม <laughs> ได้แล้วโมจิ
ได้ที่ไหน
น้ำใส
เออ นี่
ได้แล้วเป็นน้ำอ่ะ
เหมือนกันไหม เพราะอันนี้ดอกซากุระ อันนี้ก็ดอกซากุระ
มีความเด้ง ถึงมาและนี่ก็คือน้ำซอสของมัน
มือเดียว
อุ้ยเป็นสีชมพูด้วย
สีชมพูด้วยเหรอ
Do you want to the snowman? แล้วก็ใส่
ใส่ข้างๆอ่ะ ว้าว ใส่อีกไหม พอไหม
เวลาใส่เขาต้องใส่แบบ อย่างนี้ นี่อย่างนี้โอเค ตอนนี้เราก็จะมากินกันนี่ ใส่ แล้วกินไปแล้วก็มีกลิ่นซากุระด้วย
กลิ่นขึ้นจมูกเลยเนาะ ให้แม่ชิมนิดเดียวเองเหรอ
อร่อยมาก ใครมาญี่ปุ่นหน้าร้อนห้ามพลาดตัวนี้เลย หน้าร้อนกินแล้วสดชื่นมาก
กินกับน้ำชา
เย็นๆ